สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Mini Reader Podcast สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผม ten minute article อยู่กับผมเช่นเคย Mini Reader นะครับ สิบสาม สิ่งที่เราควรเลิกทำถ้าอยากประสบความสำเร็จ ซึ่งบางทีการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง แต่เราอาจจะต้องเลิกทำนิสัยบางอย่าง แต่มันก็จะมีนิสัยอยู่หลายข้อที่เราควรจะเลิกมันให้มันขาดไปเลยนะครับ แล้วเราจะพบว่าตัวเองสามารถก้าวไปสู่ความฝันได้ง่ายขึ้น สิ่งที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้บางอย่างอาจจะทำได้ในทันที แต่บางอย่างอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ บทความที่ผมนำมาจาก สำเร็จ ดอท คอม ข้อที่หนึ่งครับ เลิกใช้ชีวิตทำร้ายสุขภาพ อาจจะเริ่มจากการที่นอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารให้ถูกหลักสุขอนามัย และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราสามารถทำสามสิ่งนี้ได้แสดงว่าเราได้ละทิ้งวิถีชีวิตที่จะทำร้ายสุขภาพของเราไปได้บ้างแล้ว อาจจะเป็นก้าวเล็กๆ แต่รับรองเราอาจจะต้องรู้สึกขอบคุณตัวเองที่เลือกทำมัน ผมเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายมาได้จะเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะครับ ผมออกกำลังกายตั้งแต่สมัยมัธยม เมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมขอบคุณตัวเองที่ผมรู้จักที่จะไปออกกำลังกายในตอนเย็น กลับจากโรงเรียนผมก็จะไปว่ายน้ำนะครับ พอตอนนี้มามองย้อนกลับไปเนี่ย สิ่งที่ได้มาจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่รูปร่างที่ดี ไม่ใช่ความสนุกจากการออกกำลังกาย แต่มันคือวินัยที่มันติดตัวเรามานะครับ มันจะทำให้เราเป็นคนที่มีระเบียบวินัย สามารถจัดการกับชีวิตตัวเองได้ ผมเชื่อว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย จะมีชีวิตด้านอื่นๆที่ดีนะครับ คนที่สามารถบริหารเวลานอนตัวเองได้ บางคนถึงขั้นคุมอาหารไปด้วย ออกกำลังกายดี นอนหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าชีวิตรอบตัวของเขาเนี่ยจะดีขึ้นตามในสิ่งที่เขาทำ ข้อที่สองนะครับ เลิกคิดแบบระยะสั้น เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะคิดอะไรในระยะยาว แล้วพวกเขาก็รู้ดีว่าเป้าหมายของตัวเองก็เป็นผลมาจากสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ในทุกๆวันนี่แหละ สิ่งที่เราทำในแต่ละวันไม่ควรทำให้มันจบๆไป แต่มันต้องกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในอนาคต ผมเคยได้ยินประโยคที่ว่าเรามักจะประเมินผลลัพธ์ของงานเราเนี่ยภายในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยสูงเกินไป แต่เรากลับประเมินผลลัพธ์ของงานในระยะห้าปี ห้าปีถึงสิบปีเนี่ยต่ำเกินไป ผมมั่นใจว่าคนหลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเป้าหมายในระยะสั้นก็ตั้งแต่สัปดาห์จนถึงหนึ่งปีสองปีนะครับ แต่เป้าหมายระยะยาวเนี่ยตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีขึ้นไปเนี่ยเราไม่ค่อยคิดถึงมันเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันนานแล้วมันไกลเกินไป เราอาจจะคิดภาพไม่ออก แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เราอาจจะลองวางแผนคร่าวๆไว้ก็ได้ว่า ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย คุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนแบบไหน อยากจะให้มีอะไรในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ข้อที่สามครับ เลิกทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เรามีความฝันอันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว เราก็ต้องแสดงมันออกมา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้มเหลว อย่ามัวแต่ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะมันจะไม่นำมาซึ่งโอกาสอันยิ่งใหญ่มาให้เรา ข้อที่สี่ครับ เลิกแก้ตัว คนที่ประสบความสำเร็จนั้นมีความรับผิดชอบกับชีวิตของพวกเขา การยอมรับข้อผิดพลาด และรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปอาจจะ รู้สึกน่าหวั่นใจ แต่มันก็ตื่นเต้นไม่น้อย ที่สำคัญคือคำแก้ตัวมันจะจำกัดให้เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เลย เมื่อก่อนเนี่ยเวลาผม <coughs> พบกับ ทำงานผิดพลาดเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ใช้คำแก้ตัวบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แต่เมื่อผมได้เจอได้เรียนรู้ที่จะขอโทษ เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันน่าตื่นเต้นนะครับ และมันก็ไม่น่าหวั่นใจเท่าเราต้องมาหาคำแก้ตัว เพราะว่าถ้าเราทำอะไรผิดเนี่ย เรายอมรับไปเลย ผมมั่นใจว่าคงไม่มีใครมาฆ่าหรือทำอะไรเราจนถึงขั้นนั้นนะครับ อย่างมากก็อาจจะเป็นหักเงินเดือน ลดโอกาสในการทำงานนิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่ผมมั่นใจว่าการที่เรา รับผิดชอบในความผิดของเราเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้เราได้รับโอกาสมากขึ้น เพราะว่าหากคนที่เป็นหัวหน้าเรามาเห็นเนี่ย เรากล้าที่จะยอมรับผิด เราไม่โทษใคร เราพร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่เราทำผิดเนี่ย ผมมั่นใจว่าไอ้วิกฤตที่เรามันได้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็นโอกาสให้เรา ซึ่งถ้าหากให้ผมแนะนำเลยก็คือทุกครั้งที่เกิดความผิดพลาด ยอมรับผิดชอบมันซะ เพราะว่าถ้าหากมันเป็นความผิดพลาดของเรา เราก็ควรที่จะแก้ไข แต่ถ้ามันเป็นความผิดพลาดของคนอื่น อันนี้เราอาจจะไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับ แต่ หากเราสามารถเรียนรู้มาจากมันได้เนี่ย จะถือว่าดีมากๆ ข้อที่ห้าครับ เลิกหัวดื้อ คนหัวดื้อไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดนั้นยากที่จะประสบความสำเร็จ กลับกันแล้วเนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จมักจะใช้เวลาในการพัฒนาความคิดอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของพวกเขา เพราะว่าตัวเราในวันนี้ต้องดีกว่าตัวเรา เมื่อวานนะครับ ข้อที่หกครับ เลิกคิดว่าจะเป็นอัจฉริยะชั่วข้ามคืน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนรู้ดีว่าการทำทีละเล็กทีละน้อยอย่างต่อเนื่องนั้น จะให้ผลลัพธ์ที่ดี และเป็นที่พึ่งพอใจสำหรับพวกเขา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรใส่ใจกับอนาคตทำวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุด ข้อที่เจ็ดครับ เลิกเป็นคนสมบูรณ์แบบ ในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ แม้ว่าเราจะพยายามเท่าไหร่ก็ตาม ความกลัวที่จะล้มเหลวนั้นทำให้เราไม่กล้าลงมือทำหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วเราก็จะเสียโอกาสไปมากมายเพียงเพราะคิดว่ารอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนแล้วค่อยทำ ข้อที่แปดครับ เลิกทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ผมเชื่อเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะตระหนักถึงข้อนี้เป็นอย่างดี มันคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงทำอะไรทีละอย่างจนสำเร็จลุล่วง ผมได้เคยพูดไปหนังสือในหนังสือในบทความก่อนๆนะครับว่าสมองมนุษย์ไม่รองรับการทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งบิลเกตส์บิลเกตก็เคยพูดไว้ว่าหากเขาเลือกคำหนึ่งคำเนี่ยที่จะสามารถสาธยายความสำเร็จเขาได้เนี่ยเขาจะเลือกคำว่า focus ครับ F O C U S เพราะว่าการในที่เราสามารถโฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะทำให้ผลงานประสิทธิภาพของงานเนี่ยมันออกมาดี และที่สำคัญคือถ้าเราทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะออกมาไม่ดีสักอย่าง และเราก็จะเสียเวลาไปโดยใช่เหตุนะครับคุณผู้ฟัง ข้อที่เก้าครับ เลิกคิดว่าจะควบคุมทุกอย่างได้ บางอย่างก็อาจจะเหมาะกับตัวเรา บางอย่างมันก็อาจจะไม่เหมาะ สิ่งไหนที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยก็อาจจะลองถอยห่างออกมาดู แล้วให้คนที่เหมาะสมเนี่ยรับผิดชอบดีกว่า เอาเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมมันได้จริงๆ ข้อสิบครับ เลิกพูดคำว่าได้กับสิ่งที่ไม่ได้สนับสนุนเป้าหมายของเราเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนที่ปฏิเสธไม่เก่งนะ ใครเสนออะไรให้เนี่ยก็อาจจะรับไว้ก่อน ใครชวนไปไหนทั้งที่ไม่อยากไป ผมก็หลายครั้งที่พูดคำว่าไปไปก่อน พูดคำว่าได้เสมอเลย จนเมื่อวันหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่ผมไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธไม่เป็นเนี่ย มันทำให้ชีวิตผมไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องอ่าต้องยอมรับกับความคิดคนอื่นตลอดเลย ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ คนที่ประสบความสำเร็จจะรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญครับคุณผู้ฟัง เขามักจะปฏิเสธกับคำขอบางอย่าง ไม่ว่าจะจากเพื่อนครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นครับ เราควรจะเสียสละบางอย่างออกไปบ้าง แล้วมันจะคุ้มค่าถ้าเป้าหมายของเราสำเร็จ ซึ่งการที่เราจะปฏิเสธเป็นก็อาจจะต้องใช้การฝึกบ้างเล็กน้อยนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะยาก แต่เมื่อเราหลังๆเนี่ยเราปฏิเสธไปแล้วเนี่ย คนรอบตัวก็จะมองว่าเรามีจุดยืนของเรา เรากล้าที่จะปฏิเสธอะไรที่เราไม่ชอบเราก็บอกว่ามันไม่ใช่นะครับ ข้อสิบเอ็ดครับ เลิกคบคนแย่ๆ คุณผู้ฟังใช้เวลากับคนแบบไหนมากที่สุด เราก็จะเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณอยู่กับคนไร้ความรับผิดชอบ คอยแต่จะแก้ตัวอยู่เสมอ รวมทั้งโยนความผิดไปให้คนอื่น มันก็ยากที่จะบรรลุเป้าหมายของเรา ในทางกลับกันนะครับ แล้วถ้าเราอยู่กับคนที่มีทัศนคติดี พวกเขาก็จะช่วยส่งเสริมเราจนประสบความสำเร็จ คุณผู้ฟังลองมองไปรอบๆดูนะครับ แล้วคิดดูว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในความสัมพันธ์ตรงไหนได้บ้าง อย่างที่ผมได้เคยบอกไปนะครับ ว่าผมเป็นคนให้ความสำคัญกับเพื่อนรอบตัว คนรอบตัวมากๆ เพราะว่าถ้าคนรอบตัวผมเนี่ยห้าคนเป็นคนที่ไม่มีความฝัน ไม่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต แถมมีความ toxic เนี่ย ผมก็จะเป็นคนที่หกนะครับ กลับกันถ้าคนรอบข้างผมเนี่ยเป็นคนที่มีความฝัน อยากประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายชีวิต ผมก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นเช่นกัน ข้อ สิบสอง ครับ เลิกพยายามที่จะให้คนอื่นมาชื่นชม ไม่มีใครที่จะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนได้นะครับ เป็นปกติที่จะทั้งมีคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเป็นตัวของตัวเอง สร้างผลงานออกมา อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็จำไว้ว่ายิ่งมีคนเกลียดมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าผลงานของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำ และข้อ สิบสาม ครับ เลิกใช้เวลาว่างไปโดยเปล่าประโยชน์ เรามีชีวิตเพียงครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นจงเลือกให้ดีว่าเราจะทำอะไร อยากเป็นคนแบบไหน แล้วอะไรคือเป้าหมายที่เราจะไปให้ถึง แต่การจะทำแบบนั้นได้ แบบ แบบนั้นได้นะครับ เราต้องเลิกใช้เวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หากให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือจำไว้ว่าสักวันเราต้องจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเนี่ยเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในวันที่เรา ไม่มีเวลาที่จะอยู่บนโลกนี้แล้ว เดี๋ยวผมสรุปเป็นหัวข้อให้นะครับผม ข้อที่หนึ่งคือเลิกใช้ชีวิตทำลายสุขภาพ ข้อที่สองครับเลิกคิดแบบระยะสั้น ข้อที่สามครับเลิกทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ข้อที่สี่ครับเลิกแก้ตัว ห้าครับเลิกหัวดื้อ หกเลิกคิดว่าจะเป็นอัจฉริยะข้ามคืน เจ็ดเลิกเป็นคนสมบูรณ์แบบ แปดเลิกทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน เก้าครับเลิกคิดว่าจะควบคุมทุกอย่างได้ สิบเลิกพูดคำว่าได้กับสิ่งที่ไม่ได้สนับสนุนเป้าหมายของเรา สิบเอ็ดครับเลิกคบคนแย่ๆ สิบสองเลิกพยายามที่จะให้คนอื่นมาชื่นชม และ สิบสามครับเลิกใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ฟังเนี่ยน่าจะได้อะไรไปต่อยอดไอเดียไปต่อยอดในการใช้ชีวิตได้เยอะมากๆจากบทความนี้นะครับ บทความ สิบสาม สิ่งที่เราควรเลิกทำถ้าอยากประสบความสำเร็จ ไว้เรามาเจอกันใน ten minute article ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้มินิรีเดอร์สวัสดีครับ